Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับ พบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ ก็มาในเกมของDragon Academia นะครับ หรือว่า Dragon Academy นะครับ ก็เป็นเกม MMORPG ครับ แนวสไตล์Dragonica เลยนะครับ
จะไปด้วยกันไหมล่ะ
ซาก้าปะ ซาก้า2ปะ
ข้าจะรอ
ก็อาชีพมีอยู่ 5 อาชีพนะครับ มี Warrior นะครับ เน้นโจมตีแล้วก็ป้องกันนะครับ
จะไปด้วยกันไหมล่ะ
แล้วก็ Wizard นะครับ โจมตีและควบคุมนะครับ
ข้าจะรอนะ การผจญภัยครั้งใหญ่
แนะนำคืออะไร Moon Angel นะครับ เป็นสายโจมตีแล้วก็รักษานะได้เป็นคล้ายๆพระนะ Priest นะครับ Assassin นะครับ ระเบิดโจมตีนะครับ แล้วก็อาชีพสุดท้ายเป็น Paladin นะครับ เป็นขั้นถัดไปนะครับ น่าจะเป็นเปลี่ยนอาชีพขั้น2นะครับ ก็ ผมชอบ Assassin ครับ Assassin ครับ โอ้เหมือนคาวเลยนะ ช่างผม สีเขียวครับใบหน้า เหมือนเดิมนะครับ ชื่อประจำผมเลยทีชินชินชินนะครับ ตัวทีแค่เป็นตัวก็ไม่ได้ <laughs> เว้นวรรคอ๋อเว้นวรรคไม่ได้ ตกใจหมด ครับก็เป็นเกมเก็บเวลนะครับ ถ้าพูดถึง Open World มันก็ Open World นะครับ แล้วก็ มีขีดจำกัดนะครับในแต่ละวันนะครับ การเก็บเวลนะครับ และถ้าเราตาม คนที่ได้เวลอันดับสูงสุดนะครับ เราก็จะเพิ่ม ไม่ใช่สิ ถ้าเรา แบบห่างกับเลเ
สวัสดีนักเรียนใหม่โปรดแสดงเอกสารตอบรับเข้าเรียนด้วย
วลโลกนะครับ คนแรกของเลเวลโลกที่ได้เลเวลสูงสุดนะครับ เราห่างกันมากเราก็เลเวลเพิ่มขึ้นเร็ว
ดูเหมือนเมื่อกี้แป้งสามป๋องทรายจะโผล่มาที่บ้านคาเฟ่แมวนะ
เป็น 2 เท่านะครับ
ท่านลองไปที่นั่นดูสิ เข้าประตูไปแล้ว
ก็มีภาษาไทยนะครับ มีเสียงพากย์ไทยด้วยนะครับ
ใครก็ได้ช่วยด้วย สัตว์ร้ายปร
ก็ เล่นง่ายครับ สะดวกเลยปึ๊บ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 
พรุ่งนี้ที่สถาบันมีสัตว์ร้ายปรากฏตัวจำนวนมาก เร็ว รีบไปขับไล่พวกมัน
ฮะ ฮะ มาครับ ผมก็นึกว่ากด ไม่ได้กดอัดคลิปนะครับ
สัตว์ร้ายจำนวนมาก ถูกเจ้าขับไล่ไปหมด เก่งจังเลย ขอบคุณที่ช่วยเหลือ เหมือนว่า
ก็เพิ่งเปิดเมื่อวานอ้าว
เจ้าจะเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหม
พี่แป้งสามปองซาวนะครับ
ด้านหน้า
เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
หัวหน้าราฟาเอล หัวหน้าราฟาเอลกลับมาแล้ว โชคดีที่มาทัน พวกเจ้าเป็นยังไงบ้าง
ส่วนระบบกาชาผมยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า
มีพาหนะแล้ว
ยังไม่ได้ดูช่องอื่นเลยนะครับ
หาอาจารย์โมทิสได้อย่างรวดเร็ว
ผมเพิ่งว่าง มา stream นะครับ ก็จะมีการผสมสัตว์เลี้ยงนะครับ จาก 5 ดาวเป็นอีกขั้นหนึ่งก็เป็นขั้น พยายามอ่านเป็นขั้นดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์ก็คือ
นักเรียนคนนี้ เจ้ามาสายนะ
ขั้นแดงนะครับ
นักเรียนใหม่คนอื่นๆ เลือกสัตว์เลี้ยง เตรียมตัวร่วมพิธีเปิดเข้าเรียนกันหมดแล้ว
โอ้ไม่ค่อยสบายครับอาจจะมีสืบ
เด็กนี่อดไม่ได้ที่จะออกผจญภัยกับเจ้าแล้ว
น้ำมูกจี๊ดๆหน่อยนะครับ สัตว์เลี้ยงมาแล้ว
ดูพรสวรรค์สัตว์เลี้ยง
ทำได้ไม่เลว
ทำได้ไหม
โน่ชอบเจ้ามากๆ
โอ้ได้6ดาวแล้วเติมครั้งแรก เติมไหมเนี่ย
ใช้ skill สัตว์เลี้ยง เอาชนะศัตรูกัน
โอ้โห เวลาอัพดาบ บวกตีบวกเยอะๆนะครับ จะมีแสงออกมาด้วยครับ ถือว่าใช้ได้แล้วกราฟิก ทำออกมาได้ดีมากนะ สุดจริงอ่ะ ว้าวมีขี่มังกรด้วย What's up
ค้นหาตำแหน่งของศัตรูให้ละเอียด
man Oh my goodness
เกิดเรื่องขึ้นแล้ว รีบไปดูดีกว่า
ส่วนผมก็เล่นเซิร์ฟ 18 นะครับ น่าจะเปิดวันนี้ป่ะ เพราะว่าเซิร์ฟแรกๆก็จะเปิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
เจ้าเด็กที่น่าสนใจคนนี้ข้าจะจำเจ้าไว้
อะไร
ที่นี่ปลุกสัตว์เลี้ยงเลย
มันคืออะไร กับดาวอ๋อ
กดที่นี่อัพดาวให้มันเลย
อย่าบอกรูปร่างเปลี่ยน เอเชรูปร่างเปลี่ยนครับ
โคโนโคโน
เจ้าต้องเข้าร่วมพิธีเข้าเรียน วางใจได้
ว้าว ชุดนักเรียนแบบใหม่ล่าสุด
เอาดูต่อทำไมเนี่ย ข้ามนะครับ เสียเวลา มันคืออะไร
กดเข้าโปรไฟล์เพื่อเปิดหน้าต่างยศ
ยศทำไม่ได้ มาดูสิครับจะแจกอะไร อ๋อ มีแล้ว
นักเรียนใหม่ที่มาจากจังหวัดโทมัส สัตว์ร้ายที่ลานอารีนาเมื่อครู่นั้นเจ้าเป็นคนจัดการ
เหมือนยังไม่ถึงเวลาแจกนะ
นักเรียนใหม่ที่มาเข้าร่วมทดสอบการต่อสู้ที่หอคอยกาลเวลาใช่ไหม ขออภัย เนื่องจาก
หัวหน้าราฟาเอล ทำไมถึงมาอยู่นี่
อย่าค้างนะ
ขอต้อนรับสู่เมืองของข้า เขตศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้นำตระกูล ข้ากลับมาแล้ว สถาบันหอคอยกาลเวลาเกิดเหตุขัดข้อง ต้องการความช่วยเหลือจากคนในเผ่าเรา ทำไมลม
นั่นมัน สัตว์ร้าย
ผมว่าช่วงนี้พี่แป้งหายไปไหนแล้ว มา ฝึกเสียงพากย์นี่เอง
อาโนกลายร่าง เจ้านั่นรับมือด้วยยากมาก ทุกคนระวัง
มังกรคำรามลายคลื่นยักษ์
อ๋อนึกว่ามอนเราตัวใหญ่ โอ้โห เล็กกว่าเขาอีก อะไรเนี่ย
โพไซดอนของหัวหน้าราฟาเอลเก่งจังเลย ใช้แค่ skill
ก็ลืมบอกครับว่าสามารถโหลดได้ใน App Store เลยนะครับ ไม่ต้องไปโหลดช่องทางอื่นนะครับ พุช คืออะไรอ่ะ อ๋อไม่ทำอะไรชนะละ
หอคอยการเวลาเปิดได้สำเร็จแล้วหอคอยสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ไปที่หอคอยการเวลาสิ
ง่ายจัง หอคอยไต่ดาว ว่าแล้วสิ หอคอยไต่ auto ก็ได้นะครับ auto อัตโนมัตินะครับ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ได้รับอาหารสัตว์เลี้ยงน่ารัก
อัญเชิญมาแล้วครับมาแล้วครับกาชาที่เราอยากได้ กดยัง เราจะไม่ข้ามนะครับเราดูครั้งแรกก่อนนะครับที่เหลือให้ข้ามนะครับ โอ้ยได้ม่วง น่าจะ SR นะครับ อาวุธเหรอ แต่ดีกว่าเท่านั้น เฮ้ยคุณจะไม่แจกอะไรเลย โอ้โหติดมึนนะครับติดสตันนะครับ โอเค ฮะ มีธนูด้วยเหรอ
โชคดีที่มีพวกเจ้า การทดสอบนักเรียนใหม่ยังเริ่มไปได้อย่างราบ
No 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 ยังไม่เติมครับ
ในฐานะที่เป็นนักเรียนใหม่นึกไม่ถึงว่าจะซ่อมแซมหอคอยกาลเวลาจนสำเร็จได้ นักเรียนใหม่ที่มาจากหมู่บ้านทีน่าเหรอ ข้าชื่อแอนนี่ เป็นอาจารย์แนะแนวอาชีพของเจ้า รับผิดชอบหลักสูตรการต่อสู้
อ๋อนี่ไง โอ้ อ๋อ แจกนิดเดียวนะ จองจดหมายก็ไม่มีนะครับ อะไรแดง อะไรแดง
ทดสอบการต่อสู้ได้อย่างลุล่วง ต่อไปจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับสัตว์ถ่ายรูปเสร็จแล้ว พวกเราไปหาอะไรดื่มกันที่คาเฟ่บ้านแมวดีกว่า สถาบันช่วงนี้ยังไม่สงบ ได้ยินว่ามีสัตว์ร้ายบุกเข้าห้องเรียน แถมมันก็ยัง
เนื่องจากห้องเรียนใช้ไม่ได้ชั่วคราว หลักสูตรของวันนี้
อัพสัตว์เลี้ยงเหรอ
รีบกดที่นี่เลย
ทุกคนทำได้ดีมาก
35
up level สัตว์เลี้ยงได้อย่างดีเยี่ยม งั้นการบรรยายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในครั้งนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว
ครับก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ PPAG
หลักสูตรเป็นไปอย่างราบรื่น นึกไม่ถึงว่าจะมาถึงข้าได้เร็วขนาดนี้
Official นะครับ ก็มาเล่นกันได้ครับเซิร์ฟ 18 นะครับ ถ้า ผมได้ตัวดีๆก็ จะพยายามไม่รีนะครับ โหแจก2อัน ใช้เท่าไหร่เนี่ยไปครับ โอ้โหขอได้6ดาว โอ้โห เกลือครับอันนี้ น่าจะนะ จากประสบการณ์ที่ช่ำชอง SR เหลือ8อัน ต้องเปิดอีก8ครั้งเหรอ โอ้โห นี่เกลือ นี่ R นะ โอ้ นี่7ได้ R นี่เป็นไปหาเนี่ย หอคอยการวางแผนที่สำรวจเอา ซื้อใช้95ฮะ บัตรสุดคุ้ม โอ้โห ต้องเติม ครับเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไซโยนารา จุ๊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 